สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตานะคะ สถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ในด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ของชาวราศีมังกร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ก็สำหรับท่านที่มีลัคนานะคะ อยู่ในราศีมังกร ก็ดูควบคู่กันไปได้ ซึ่งตัวลัคนานี้สำคัญมากนะคะคือก็คือจุดเวลาเกิดของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ สามารถเข้าไป search การหาลัคนาได้ใน Google นะคะ การหาลัคนาเขาจะมีเว็บให้เราไปเติมวันที่วันเดือนปี เพราะถ้าบางคนนี่เกิดวันเดือนเดียวกัน เดือนเดียวกันนะ พศเดียวกัน แต่ถ้าเวลาเกิดไม่เหมือนกัน ดวงก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนๆควรจะทราบลัคนาของตัวเองด้วยนะคะ คือเอาเวลาเกิดไปหานะคะ ซึ่งเขาจะมีโปรแกรมคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปใน Google เนี่ยพิมพ์หาการหาลัคนาเนี่ยจะได้เลยนะคะ แล้วก็โดยภาพรวมนะคะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าการทำนายพยากรณ์ของเก๋นี่นะคะ ก็คือเราจะใช้อิทธิพลของการโยกเกณฑ์ของดวงดาวนะคะต่างๆ โดยมีไพ่นะคะ ไพ่เนี่ยเป็นส่วนขยายเพื่อให้เห็นความชัดเจนลงลึกดีเทลนะคะ สถานการณ์ในภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีในปีนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพียงภาพรวมทิศทางองค์รวมไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ดังนั้นขอเป็นเพื่อนทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ แล้วก็ จะได้ไม่เครียดจนเกินไป นะคะสำหรับท่านไหนอยากจะเจาะลึกเป็นเรื่องราวของส่วนตัว อันนี้ต้องมาติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ให้เอาไว้ค่ะ ทีนี้ เรากลับมาดูนะคะ ภาพรวมของชาวราศีมังกร และลัคนามังกร ประจำปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องบอกว่านะคะ ต้องอธิบายก่อนนิดนึงนะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สักประมาณปีครึ่งหรือบางท่านอาจจะเกือบเกือบสองปี เพราะแต่ละคนมันเวลาเกิดเราไม่ได้เท่ากันใช่ไหมคะ ท่านได้รับอิทธิพลของดาวราหูนะคะ ซึ่งคือเขาเรียกว่าทำมุมไม่ดีเล็งเล็งกับชาวราศีมังกรอยู่อะ ทำให้คุณจะเกิดความรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาปีครึ่งสองปีที่ผ่านมาบางคนจะเกิดความเหมือนวุ่นวายใจนะ อื่นๆมึนๆององงกงกงงงงบางคนไม่โดนทางตรงก็โดนทางอ้อม หลายๆอย่างอาจจะทำให้คุณไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ อาจจะมีการเคลื่อนหรือเลทหรือช้าไป หรือทำให้คุณอึดอัดนะคะ หรือเหมือนกับ เหมือนมันช้าไปเหมือนไม่ได้ดังหวังอะค่ะ แต่ต้องบอกว่านะคะ พอเข้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราหูจะย้ายออกจากการเล็งชาวราศีมังกรไปแล้วนะคะ หลายทุกหลายท่านจะรู้สึกเลยถึงความปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกจบสิ้นปัญหาต่างๆที่มีนะคะ คุณจะรู้สึกกระดีกระดา สัมผัสได้นะถึงความสุขนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณยังได้รับการโยกเกณฑ์ที่ดีของดาวพฤหัสนะคะ คือเข้ามาโยกทำมุมที่ดีเลยกับชาวราศีมังกรนะ คือดาวพฤหัสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ ซึ่ง ให้ถึงให้ผลถึงความสำเร็จให้ถึงเรื่องของความโชคลาภนะไปอยู่ในภพที่ดีอ่ะคือภพแห่งความสำเร็จภพแห่งโชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะ หลายๆท่านจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะต้องบอกเด่นชัดสุดคือช่วงมีนาคมคุณจะได้รับถึงเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะถึงบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรแต่อาจจะมีการย้ายบ้านเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมหรือหลายท่านได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มนะคะหรือว่าอาจจะได้รถใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหลายๆคนอาจจะจัดโต๊ะทำงานใหม่นะเอ่อได้เปลี่ยนฮวงจุ้ยที่ทำคือจัดโต๊ะที่ทำงานใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้แต่หลายๆท่านจะเห็นนะคะถึงเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเห็นเด่นชัดนะโดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะหลายๆคนโยกย้ายขยับขยายนะไปในทิศทางที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะโดยภาพรวมเนี่ยเหมือนเป็นปีแห่งการลงทุนของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเลยคือหลายๆคนนะคะอาจจะทำธุรกิจอยู่อาจจะมีการเพิ่มทุนธุรกิจนะหรืออาจจะมีการเขาเรียกว่าให้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในธุรกิจของคุณมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นมีการระดมทุนเพิ่มมีการเอามีหุ้นส่วนเพิ่ม partner เข้ามาอย่างนี้นะคะได้มิตรใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆที่เข้ามาเขาเรียกว่าทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นก่อนหน้านี้ใครเคยลังเลสงสัยเกี่ยวกับงานที่ทำหรือหาตัวตนหาทิศทางงานที่ทำอยู่ปีนี้คุณจะหาเจอหรืออยากจะได้อะไรใหม่ๆกับตัวเองหลายคนเปิดธุรกิจใหม่ได้งานใหม่โดยที่คุณอาจจะไม่คิดไม่คาดไม่ฝันงานเก่าก็อาจจะทำอยู่งานใหม่ก็เสริมเพิ่มขึ้นไปหรือหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารมาก่อนหน้านี้ไอ้เลือดเก่าอาจจะถูกถ่ายเทออกไปเลือดใหม่เข้ามาคุณจะได้บริวารใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่ลูกน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานร่วมมือกันให้งานของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะอย่าได้เสียดายมันอาจจะมันถึงเวลาถึงการโยกเกณฑ์แล้วว่ามันถึงจะต้องเปลี่ยนไปเพื่อรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเพราะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีไพ่ถึงการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะจุดจบของปัญหาหลายหลายคนมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้จะเคลียร์กันได้เคลียร์กันลงตัวมีการได้เริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะต้องบอกเลย แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะที่ชาวราศี มังกรลัคนามังกรเนี่ยถ้าเกิดหลายหลายคนเนี่ยนะมีเงินอยู่นะคะอาจจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะหรือเกี่ยวกับพวกที่ดินนะคะที่อยู่อาศัยก็ได้เพราะโดยตัวตนเนื้อแท้เนี่ยนะคะชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะเป็นชาวธาตุดินก็จะเป็นอะไรที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับพื้นดินเนี่ยดีหรือว่าไปเกี่ยวกับพวกที่อยู่อาศัยบ้านเรือนนะคะบางคนอาจจะไม่ได้เอ่อไม่ได้ไปซื้อที่เก็งกำไรหรืออะไรแต่ว่าอาจจะไปทำงานที่เป็นเกี่ยวกับพวกตัวแทนนายหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ จะเป็นทำให้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับเอ่อคุณจะ ทำไปเจออีกอาชีพหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจละค่ะต้องบอกว่าปีปีนี้นะคะพอหลังจากราหูย้ายออกไปเนี่ยคุณจะรู้สึกสบายขึ้นความที่รู้สึกที่คุณต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องแบบทนทุกข์หรืออะไรมาที่ยังหาคำทิศทางอะไรไม่เจอตอนนี้คุณจะเจอทางแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนพบหนทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาหลายๆคนนะคะพบ connection ใหม่เพื่อนใหม่โดยที่คุณก็ไม่คาดฝันนะ เหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อมาช่วยช่วยอะไรหลายๆอย่างให้คุณเนี่ยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกเดียวค่ะ ทีนี้ก็ส่งผลเห็นชัดอีกเรื่องนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะต้องบอกว่าในการเงินปีในปีนี้เนี่ยช่วงต้นต้นปีมกราคมกุมภาหลายๆท่านอาจจะมึนๆงงๆอยู่นะแต่พอเข้ามีนาเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะและต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะเดือนนี้ปีนี้เป็นปีแห่งการเคลียร์ภาระหนี้สินต่างๆคือใครมีเขาเรียกมีหนี้สินคงค้างอะไรอยู่คุณอยากพยายามตั้งเป้าไว้เลยว่าจะให้จบภายในปีนี้คุณจะเหมือนได้เงินมาก็จะไปเคลียร์ผ่อนบ้านให้หมดผ่อนรถให้หมดไปโปะซะหรือว่ามีหนี้สินอะไรกับใครก็อยากจะไปเคลียร์ให้จบให้หมดสิ้นเพื่อจะได้การ restart เริ่มต้นใหม่ของชีวิตเรานะคะแต่ต้องบอกว่าดวงการเงินปีนี้นะจะจะมาเพราะมันมาส่งมาจากเรื่องของการงานด้วยล่ะค่ะเห็นเห็นได้เด่นชัดนะในในปีนี้แต่ว่าต้องเป็นปีหนึ่งที่ชาวชาวราศีมังกรอาจจะต้องทำงานเยอะทำงานมากแต่คุณไม่ได้ย่อนไม่ได้ย่อท้ออยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วชาวราศีมังกรเนี่ย เป็นชาวธาตุดินนะคะซึ่งมีความหนักแน่นอึดเป๊ะถึกคือจะพูดอย่างนี้แล้วก็ถ้าตั้งเป้าจะทำอะไรเนี่ยก็อยากจะทำให้มันสำเร็จไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอสังหานะคะ จะสร้างลาภผลให้กับคุณได้นะ ทีนี้ ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าในเรื่องราวแล้วต้องบอกว่าแปลกนะปีนี้นะชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นปีแห่งการได้รับการคุณจะได้รับการร่วมมือจากผู้คนคือไปพูดอะไรกับใครไปขอความช่วยเหลือจากใครคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีเขาเรียกว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้คนนะแต่อาจจะไม่ได้ถกทางตรงหรอกอาจจะมาแบบทางอ้อมหรือว่ามีคนช่วยคุณแบบ เออแบบว่าไม่ได้เปิดเผยที่จะช่วยแต่อยากจะช่วยคุณอย่างเงี้ยคือได้รับมิตรไมตรีที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกร นะ แต่จะบอกแล้วจะเริ่มเห็นเด่นชัดมากๆเข้ามีนาเป็นต้นไปนะคะมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะดีเลยนะจะเห็นจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ได้สัมผัสจับต้องได้ ทีนี้ เราวกกลับมาเรื่องราวของความรักนะคะต้องบอกในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะความรักเนี่ยมันด้วยอิทธิพลของราหูนะคะที่บอกปีครึ่งสองปีที่ผ่านมาทำให้ชาวราศีมังกรหลายหลายคนจะรู้สึกถึงอาการปวดตับเจ็บกระดองใจช้ำเลือดช้ำหนองนะคะมีรักก็เหมือนไม่มีบางคนนะมีมีรักทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันนะคะอยู่กันแบบห่างๆห่วงๆหรือมีปัญหาที่ยังเคลียร์คาราคาซังกันไม่ได้ติดค้างอะไรกันอยู่หรืออยากจะเลิกกับใครสักคนมันก็เลิกไม่ได้สักทีทั้งที่มันก็ไม่จะไม่ดีกับเราเลยไม่ได้รักเราจริงไม่ใจอะไรกับเราสักอย่างหนึ่งแต่บอกแล้วพอเมื่อราหูย้ายออกไปความชัดเจนต่างๆจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงหลายหลายคนจบสิ้นปัญหาเรื่องราวของความรักที่ไม่ดีไปได้ใครที่ไม่ใจกับคุณ ไม่โอเคกับคุณอยากจะเลิกมาตั้งนานแล้วมันเลิกไม่ได้สักทีหลังจากดาหูย้ายเข้ามีนาอะไรเป็นต้นไปคุณจะรู้สึกว่าต้องปลดปล่อยตัวเองหลายหลายคนจะจบเรื่องราวความรักที่ไม่ดีไปได้นะคะ นะหรือใครมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้เคลียร์กันไม่จบเคลียร์กันไม่ลงตัวอยู่ดีๆมันก็จะทำให้คุณเนี่ยต้องเคลียร์ละไม่ว่าผลจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบแต่จะต้องเคลียร์จะไม่ปล่อยให้คาราคาซังกันอีกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใครที่มีรักทางไกลนะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอกันอะไรกันเหมือนเหมือนว่ามันจะชัดเจนมากขึ้นเข้ามา ดูแล take care อะไรกันมากขึ้นนะคะมันจะเป็นเรื่องราวเป็นแบบนี้ ต้องบอกว่านะ สำหรับคนโสดคนโสดมีโอกาสเจอมิตรภาพเจอความสัมพันธ์นะคะในปีนี้แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอาจจะเป็นแบบว่าต้องค่อยดูกันไปมาให้เราแค่กระชุ่มกระชวยใจนะเป็นเหมือนกับกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงเป็นเหมือนกับมาเป็น buddy กันมาดูแลกันแต่ว่าถามว่ายังจะเอาอะไรที่เป็นจริงเป็นจังคือจะแต่งงานกันเลยไหมเจอกันแล้วจะอะไรอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เขาเรียกว่าจะมีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาให้เราได้พบปะพูดคุยแต่ถ้าพูดตรงๆนะคะถ้าคนโสดคนไหนยังไม่ได้ wanted เรื่องนี้มากนะ เอาพลังที่มีทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับเรื่องของงานจะดีกว่าเพราะจริงๆปีนี้นะคะพอราหูออกดาวพฤหัสเดินดีเขาเรียกดวงงานดีอ่ะมันเหมือนจังหวะเวลางานดีแล้วจริงๆนะชาวมังกรเนี่ยถ้างานดีบางทีคุณก็จะไม่ค่อยมองเรื่องอื่นเนี่ยกูโกยก่อนกูทำงานขอประทานโทษพูดไม่เพราะทำงานก่อนขอให้ทำงานสร้างงานสร้างเงินสร้างจังหวะชีวิตนะสร้างโอกาสให้ตัวเองก่อนนะจะเป็นแบบนั้น ดังนั้น ปีนี้ถ้าคนโสดที่ไม่ได้วอนอะไรมากนะเอาเวลาที่มีไปทุ่มเทกับเรื่องงานจะดีแต่ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็เปิดรับคุยกันไปเป็นเพื่อนเป็นฝูงดูใจคบหาไปดูหนังไปอะไรแต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากอันนี้จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีคืออยู่กับปัจจุบัน นะคะจะดีที่สุดนะเรื่องละ เพราะว่าแต่สำหรับใครที่บอกแล้วเคยหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องราวความรักไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้เข้าปีหกสองนะ คุณจะรู้สึกคุณจะตัดสินใจเลือกทิศทางให้กับตัวเองได้จะอยู่จะไปว่ามาจะเอายังไงว่ามานะจะผิดหวังสมหวังว่ามาจะไม่ยอมให้มันมาค้างค้างคาคาหรือมาบั่นทอนคุณอีกแล้วนะคะ นะแต่สำหรับหลายคู่ที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะสามารถปรับเปลี่ยนรอมชอมถ้าคุณยังมีฐานบุญกุศลเกราะเกลียวกวัดกันอยู่นะก็ยังสามารถที่จะเหมือนกับว่าประคับประคองความรักของคุณให้ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเป็นการแห่งพอเริ่มดวงดาวย้ายเป็นการแห่งการ restart จังหวะชีวิตใหม่ๆของชาวราศีมังกรนะอะไรไม่ดีอาจจะผ่านพ้นไปจากเรา มันจะเป็นการแห่งการสร้างใหม่เริ่มใหม่ทิศทางใหม่จังหวะชีวิตใหม่ๆนะคะต้องบอกหรือหลายท่านทำธุรกิจที่ดีอยู่แล้วเนี่ยปีนี้คุณอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงถึงความมั่นคงที่ดียิ่งๆขึ้นนะเขาแต่ว่าปีนี้ต้องเป็นปีหนึ่งที่ชาวมังกรจะต้องพบปะผู้คนเยอะหน่อยเดินทางมากหน่อยคุยเยอะหน่อยหาช่องทางให้กับตัวเองมากหน่อยแล้วก็พยายามเอาธุรกิจของเราเนี่ยเข้าไปสู่ในโลกของออนไลน์โลกโซเชียลมากๆก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการโฆษณาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ทีนี้เสริมดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ คุณอาจจะเหมือนที่บอกคุณต้องเดินทางมากหน่อยนะ เดินทางอาจจะไปเดินทางไปในที่ที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะคะ ไปที่ที่มีเอ่อเวลา เร็วกว่าประเทศไทยสักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นการเสริมดวงก็จะยิ่งดี ไปทำบุญไหว้พระอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนบอกโอ้โหไม่มีเงินไปถึงต่างประเทศก็เหมือนที่บอกคุณอาจจะไปทำบุญไปทำบุญเหมือนกับว่า อ่ะไปทำบุญไกลหน่อย ไปทำบุญไปไหว้พระที่เกาะล้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือหรือว่าไปที่ภูเก็ตคือมีการให้ตัวเองมีการเคลื่อนย้ายดวงเปลี่ยนแปลงดวงนะคะ อย่าอยู่กับที่นะคะ ให้มีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลบ้างอย่างเงี้ยจะยิ่งดีค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือขอให้เราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า ทำมีความกตัญญูรู้คุณนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้มีพระคุณกับเรา อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เพิ่มเพิ่มพลังบุญให้กับชาวราศีมังกรลัคนาลัคนามังกรเนี่ยให้แนบแน่นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรามีเยอะแล้วก็เผื่อแผ่เงินที่เรามีช่วยเหลือผู้คนที่ยังเดือดร้อนอยู่อันนี้ก็เป็นเป็นการเสริมดวงได้อย่างหนึ่งนะคะ ก็ขอจบการพยากรณ์นะคะ เรื่องราวดวงชะตาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าชอบฝากกด subscribe นะคะ ฝากกด สำหรับท่านที่มาดูใหม่ประทานโทษกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ถ้าชอบนะคะ ฝากแชร์คลิปของเก๋ไปเพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะ เก๋ขอบคุณนะคะสำหรับคำคำชมที่เพื่อนๆให้มาเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเก๋มากสำหรับคำตินะคะ เก๋ก็จะน้อมรับแก้ไขนะคะ ในสิ่งไหนที่เก๋ควรปรับปรุงแก้ไข เก๋ก็จะนำมาแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ โดนมากเลยคือเรื่องการพูดเร็ว เก๋ก็จะพยายามให้พูดช้าลงนะคะ ยังไงก็ เอ่อ เขาเรียกว่าให้โอกาสเก๋แล้วก็เป็นกำลังใจให้เก๋อย่างนี้ตลอดไป เพราะโดยตัวตนเนี่ยเก๋เป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนธาตุลมทั้งลัคนาทั้งราศีเนี่ยลมล้วนๆ ไวมากคล่องมาก hyper สุดๆ แต่เก๋ก็จะพยายามปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มันมีจังหวะจะโคนให้เพื่อนๆจะได้ฟังแล้วก็ลื่นหูมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม บอกเลยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นปีดีๆ ปีหนึ่งเลยนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ ขอให้คุณเขาเรียกว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ความ ไม่สบายใจขุ่นข้องหมองใจอะไรให้มันจบไปเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะเห็นการเด่นชัดเลยตั้งแต่มีนานะ ดังนั้นตอนนี้ใครเตรียมการอะไรไว้ อยากจะขยับขยายทำอะไรใหม่นะ อยากจะไปศึกษาอบรมหาความรู้อะไรเพิ่มทำไว้เลยนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลนะอยู่ที่ตัวเราเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยนะคะ ดวงดาวโยกเกณฑ์ของดวงดาวเป็นส่วนหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เจ้าชะตาอยู่ที่ตัวเรานะ เป็นตัวขับเคลื่อนที่จะทำให้เมื่อดาวเดินดี เรายิ่งเดินหน้าทุกอย่างจะยิ่งโอเคมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ